บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้ ใกล้จะถึงเวลาเจริญพระกรรมฐาน แต่ก่อนที่จะรับฟังความรู้เรื่องพระกรรมฐาน ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัท โปรดรับฟังเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างในการปฏิบัติธรรมและก็บรรลุมรรคผล สำหรับเรื่องนี้ให้นามว่า พระทารุจิริยะเถระ สำหรับเรื่องนี้รู้สึกว่าจะยาวมากสักหน่อย เมื่อยาวมากก็คงมีคำอธิบายน้อยของบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาที่สดับก็โปรดรับฟังแล้วก็คิดตามไปด้วย เรื่องยาวจะขอรีบนำมาอ่านให้ท่านฟัง ความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถ ปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในการนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงปรารภ พระทารุจิริยะเถระ จึงได้ทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่าสหัสสม สหัสมะปิเจคาถาเป็นต้น ในความพิสดารมีอยู่ว่าในการครั้งหนึ่ง บรรดามนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากแล่นเรือไปในมหาสมุทร เมื่อเรืออับปางลงภายในมหาสมุทร ต่างคนต่างก็เป็นอาหารของปลาและเต่า แต่ถ้าว่ายังมีบุคคลคนหนึ่ง เขาไม่ตายสามารถเกาะกระดานไว้ได้แผ่นหนึ่ง แล้วก็พยายามกระเสือกกระสนว่ายน้ำมา มาถึงท่าเรือชื่อว่าสุปารกะ ในขณะที่ว่ายน้ำมานั้น ผ้าผ่อนก็หลุดหายไปหมด เหลือแต่เครื่องแต่งตัววันเกิด เขาไม่เห็นท่าว่าจะมีอะไรเป็นเครื่องปิดกาย <coughs> จึงเอาปอที่พันท่อนไม้แห้งๆมาทำเป็นผ้านุ่ง แล้วก็ถือกระเบื้องจากเทวสถาน ไปสู่สำนักแห่งท่าเรือชื่อว่าปุปปาปุปปา สุปารกะ บรรดาประชาชนทั้งหลายเห็นเขา เป็นผู้มีปอปอพันกายเพียงเล็กน้อยเพื่อกันความอาย ก็มีความเข้าใจว่าท่านผู้นี้เป็นพระอรหันต์ เวลานั้นคนเขาคลั่งพระอรหันต์กันมากเพราะว่ามีความต้องการพระอรหันต์ เรื่องการต้องการพระอรหันต์นี่คนสมัยนั้นเขาต้องการมากันมาก ไม่เหมือนสมัยนี้ และจึงได้นำลาภสักการะมีอาหารเป็นต้นมาถวายท่าน แต่นั้นสำหรับท่านทารุจิริยะ เวลานั้นยังไม่ได้เป็นพระ แล้วก็ยังไม่ได้ชื่อนี้ เขาไม่มีชื่อซะด้วยเวลานั้น เขามีชื่อเหมือนกันแต่บาลีไม่ได้บอกชื่อไว้ เวลาที่ชาวบ้านเขาผ้านุ่งผ้าห่มมาให้ ก็มีความรู้สึกในใจว่าถ้าหากว่าเราจะรับผ้านุ่งผ้าห่ม ลาภสักการะมันก็จะเสื่อมไปจึงไม่ยอมรับบอกว่าอาตมาไม่ต้องการเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว ก็เป็นอนุว่าทำให้ชาวบ้านทั้งหลายดีใจคิดว่าท่านผู้นี้เป็นผู้มีความมักน้อยสันโดษต้องเป็นพระอรหันต์แน่ ในเวลานั้น ขณะที่มนุษย์ทั้งหลายกล่าวอยู่ว่า ท่านผู้นั้นเป็นพระอรหันต์ เวลานี้พระอรหันต์มาโปรดเราแล้ว เขาจะมีความคิดขึ้นในใจอย่างนี้ว่า พระอรหันต์หรือว่าผู้บรรลุพระอรหันต์เหล่าใดที่มีอยู่ในโลก บรรดาผู้ทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวว่าตนเป็นอรหันต์ เราเองก็ชื่อว่าพระอรหันต์องค์หนึ่งเหมือนกัน นี่เป็นความรู้สึกของเขาทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นพระอรหันต์แต่อาศัยการยกย่องการสรรเสริญเป็นปัจจัยอันหนึ่ง ให้มีความรู้สึกอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ตามพระเดิมพระบาลีได้กล่าวว่าในเวลานั้นเทวดาผู้เป็นสืบสายโลหิตกัน ในการก่อนของบุคคลผู้นั้นมีความคิดอย่างนั้น มีความคิดแล้วอย่างนั้น นี่บาลีท่านว่าอย่างนี้นะนี่หมายความว่าท่านพระพรหมองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นคู่ปฏิบัติกันมาในการก่อนในสมณธรรมมีความรู้สึกว่าเพื่อนของเราเวลานี้หลงผิดไปเสียแล้ว เข้าใจตัวเป็นพระอรหันต์แต่ความจริงตัวไม่ใช่พระอรหันต์ไม่ได้การจะต้องไปเตือน นี่เป็นอันว่าคนที่เป็นเพื่อนกันเป็นญาติกันก็ดี ในขณะที่เขาตายไปเป็นผีไปเป็นเทวดาหรือพรหมเขาย่อมมีความห่วงใยกับพวกที่มีอยู่ในความเป็นในเมืองมนุษย์ ที่มาเกิดเป็นมนุษย์แต่ว่าพวกเราเองนั่นนะมองไม่เห็นเขา อธิบายมากในเรื่องไม่จบ ตอนต่อนนี้ไปท่านกล่าวถึงประวัติเดิมของพระทารุจริยจิริยะ ความมีว่า ท่านผู้เป็นสารุหิตกันในการก่อนคือการกระทำสมณธรรม สายโลหิตนี้ไม่ได้หมายความมาเกิดพ่อเดียวแม่เดียวกัน แต่ว่าร่วมกันเจริญสมณธรรมคือปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานอย่างพวกเราทำ ท่านปฏิบัติร่วมกันมาในครั้งก่อนเรื่องราวมีดังนี้ ในการก่อนเมื่อพระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระกัสสปเสื่อมลง หมายถึงว่าบรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลายเหล่านั้น ชักปฏิบัตินอกรีดนอกรอยที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงอย่ามัวเมาในลาภยศสรรเสริญสุข แต่ว่าบรรดาพระภิกษุสมณเณรสมัยนั้นกลับมัวเมาในลาภยศสรรเสริญสุขไม่สนใจในสมณธรรม คือทำเป็นเครื่องตรัสรู้หรือทำที่ทำกิเลสให้สงบระงับพินาศไป กลับพอใจในการสร้างกิเลสมากขึ้น ท่านกล่าวว่ามีพระอยู่เจ็ดรูปด้วยกัน เห็นอาการแปลกประหลาดธรรมดาภิกษุสมณเณรทั้งหลายเหล่านั้นก็สลดใจ มีความคิดร่วมกันว่าถ้าศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรยังไม่หมดไปเพียงใด พวกเราจะทำที่พึ่งของตน ให้ได้ที่พึ่งที่เราตั้งใจไว้คือความเป็นพระอริยเจ้า นี่ฟังเขาไว้แล้วก็จำเขาไว้ด้วยนะว่าปฏิปทาเขาเป็นยังไงเป็นบุคคลตัวอย่าง เราจะได้ปฏิบัติให้เหมือนเขา เอาอย่างเขาไม่ได้เอาอย่างไม่ได้ก็เอาเยี่ยงทำอย่างเขาเต็มที่ไม่ได้ทำได้สักสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็พอใช้ ต่างคนต่างพากันไปไหว้เจดีย์ทองคำแล้วก็ไปสู่ป่า เห็นภูเขาลูกหนึ่งจึงกล่าวว่า ผู้มีอะไรในชีวิตจงกลับไป ผู้ไม่มีอะไรจงขึ้นภูเขาลูกนี้ แล้วก็พาดบันไดขึ้นไปแล้วคำว่าผู้มีความอะไรในชีวิตหมายว่าใครกลัวตายก็จงกลับไปเสีย คนที่ไม่กลัวตายจงขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้ ต่างคนต่างก็ขึ้นไปทั้งหมด เมื่อพาดบันไดแล้วก็ขึ้นไป เมื่อขึ้นไปแล้วก็ผลักบันไดให้หล่นลงมาตั้งใจเจริญสมณธรรม ด้วยคิดว่าถ้าไม่บรรลุธรรมอสมณธรรมเพียงใดเราจะยอมตาย นี่นักปฏิบัติทุกคน ฟังแล้วก็ดูกำลังใจของท่านที่ไม่ได้บรรลุมรรคผลเขาคิดกันอย่างนี้ เขาไม่หมดมานั่งกลัวจะตายกันอยู่เป็นอะไรนิดเป็นอะไรหน่อยก็กลัวทำท่าจะตาย การกลัวตายก็หมายความมีห่วงใยในขันธ์ห้าไม่ตรงกับพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้ละขันธ์ห้าตัดขันธ์ห้าถ้าไม่มีอะไรในชีวิตคือร่างกายก็หมายความว่าได้บรรลุมรรคผล เป็นอันว่าบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นพระสังฆเถระคือพระผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าองค์อื่น ได้บรรลุอรหันต์ในวันรุ่งขึ้น เพียงราตรีเดียวคือไปถึงวันนั้นกลางคืนวันนั้นท่านก็ได้บรรลุอรหันต์ นี่กำลังใจที่จัดขตัดขันธ์ห้าเป็นผลอย่างนี้ พระเถระนั้นก็เคี้ยวไม้ชำระฟันและหรดานแล้ว ก็ไปที่สระอโนดาตนำบิณฑบาตมาแต่อุตรกุรุทวีป อุตรกุรุทวีปนี่มีโลกอีกโลกหนึ่งไม่ใช่โลกนี้ เป็นโลกที่มีความสิวิไลมาก ก็ยังไม่ควรจะคุยกันว่างๆจึงจะควรคุยกันถึงโลกนี้ให้ฟัง เมื่อพระท่านนำอาหารมาแล้วก็กล่าวกับภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ท่านเคี้ยวไม้ชำระฟันนี้แล้วบ้วนปากแล้วจงฉันบิณฑบาตที่ผมนำมาถวาย บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ก็พวกเรา ทำกติกากันไว้อย่างนี้หรือว่า ภิกษุองค์ใดบรรลุอรหันต์ก่อนภิกษุองค์นั้นที่เหลือจากฉันบิณฑบาตที่ภิกษุ นั้นนำมา พระเถระก็บอกว่ากติกาเราของเราเดิมไม่ได้มี แต่ที่ทำอย่างนี้เพราะเป็นการสงเคราะห์เพราะว่าชีวิตยังทรงอยู่สามารถจะทำให้บรรลุมรรคผลได้ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นในเมื่อสัญญาเดิมไม่มี พวกผมก็จะถ้ายังไม่สามารถจะทำคุณวิเศษคือบรรลุเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปไม่ได้ พวกผมก็จะไม่บริโภคอาหาร จะบริโภคอาหารต่อเมื่อบรรลุมรรคผลนั้นแล้ว แล้วทั้งหมดท่านก็เลยไม่ยอมฉันอาหารดีดูน้ำใจของท่านเด็ดเดี่ยวมาก ในวันที่สองพระเถระองค์ที่สองก็บรรลุพระอนาคามีผล แล้วก็ไปนำบิณฑบาตมาจากอุตรกุรุทวีปและนิมนต์ให้พระภิกษุอีกห้าองค์ฉัน พระภิกษุอีกห้าองค์ก็ปฏิเสธเช่นเดียวกัน ทีนี้บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับท่านพระมหาเถระผู้ใหญ่ ที่ได้บรรลุพระอรหันต์ก็นิพพานไปแล้ว หมายความมาอยู่กันวันสองวันก็นิพพานไปเลยอยู่ไม่นาน ภิกษุที่ได้พระอนาคามีก็ไปเกิดไปพรหมในพรหมโลก สำหรับภิกษุอีกห้ารูปนอกนี้ก็ไม่อาจจะยังคุณวิเศษให้เกิดได้คือไม่สามารถจะปฏิบัติให้มันเกิดมรรคผล แต่ก็ไม่ท้อถอยไม่ลงจากเขา ร่างกายผายผอมลงไป แล้วก็ต้องทำกาละคือตายในวันที่เจ็ด ต่างคนต่างๆก็ไปเกิดในเทวโลกขึ้นเป็นเทวดา ในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจุติจากเทวโลกแล้ว ในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลกเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นก็จุติจากเทวโลก มาบังเกิดในเรือนของตระกูลต่างๆใกล้ๆกัน บรรดาคนเหล่านั้นคนหนึ่งไปเกิดเป็นพระราชามีนามว่าปุกโกสาติ แหมแค่ชื่อเพราะจริง อีกคนหนึ่งได้เป็นพระมหาเป็นกุมารกัสสปพระกุมารกัสสปคือได้เป็นพระอรหันต์ อีกคนหนึ่งได้เป็นพระ ทารุจิริยะอีกคนหนึ่งได้เป็นพระทัพพมัลลบุตร อีกคนหนึ่งได้เป็นปริพาชกชื่อสพิยะ และคำว่าเทวดาผู้เพิ่นสืบสายโลหิตกันในการก่อนท่านกล่าวว่าหมายอภิสุที่บังเกิดเป็นพรหมโลกคือท่านที่เป็นพระอนาคามี เวลาใกล้ได้เกินน่ากลัวจะไม่จบ สำหรับพรหมนั้นได้มีความคิดปริวิตกว่าบุรุษ นี้เคยพาดบันไดขึ้นสู่ภูเขา ได้กระทำสมณธรรมกับเราเดี๋ยวนี้เขาถือลัทธินี้เที่ยวไปจะพึงจิบหายเสีย เราจะยังเขาให้สลดใจ เรานั้นพรหมนั้นจึงได้เข้าไปหาบุรุษนั้นแล้วกล่าวว่านี่พาหิยะ ท่านไม่ใช่พระอรหันต์ดอก ท่านเรียกว่าพาหิยะนะปฏิยหาว่าผมอ่านผิด ท่านไม่ใช่พระอรหันต์ ท่านยังไม่ได้บรรลุอรหัตตมรรคเลย ถึงแม้ว่าปฏิปทาของท่านจะเป็นเหตุให้เป็นพระอรหันต์ หรือได้บรรลุอรหัตตมรรคก็ยังไม่มี พาหิยะแลดูพรหมท้าวมหาพรหมยืนอยู่พูดแนคิดว่า เอนี่เรามันก็ทำกรรมหนัก เราคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์ ก็พระพระพรหมผู้นี้มาพูดกับเราว่าท่านไม่ใช่พระอรหันต์ ท่านยังไม่ได้บรรลุอรหัตตมรรคเลยพระอรหันต์อื่นที่จะมีในโลกนี้มีอยู่หรือไม่ คราวนั้นเขาจึงถามพระท้าวมหาพรหมว่าท่านผู้ประเสริฐ เดี๋ยวนี้พระอรหันต์หรือผู้บรรลุอรหัตตมรรคมีอยู่ในโลกหรือไม่ ท่านเทวดาหรืออรหันต์ยังได้กล่าวว่าพาหิยะ นครชื่อว่าสาวัตถีมีอยู่ในชนบท แถบอุดรคือด้านเหนือเดี๋ยวนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะด้วย ประทับอยู่ในนครนั้นพาหิยะ ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ด้วยแล้วก็ทรงแสดงธรรมเพื่อทำบุคคลอื่นให้เป็นพระอรหันต์ด้วย เมื่อพายะได้ฟังคำของเทวดาในส่วนแห่งราตรี แล้วมีใจสลด นี่ท่านผู้ฟังเดี๋ยวจะเข้าใจผิด ที่แรกเรียกว่าพระทารุจิริยะ แต่จริงๆแล้วชื่อเดิมท่านชื่อว่าพาหิยะเมื่อเป็นพระแล้วจึงได้นามอย่างนั้น เป็นพระแล้วท่านเรียกว่าทารุจิริยะ ชื่อเดิมชื่อพาหิยะ ในทันใดนั่นเอง เขาคิดว่าในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลก เราก็ต้องไปหาพระพุทธเจ้าให้ได้ไปนมัสการเพื่อฟังธรรม จึงได้ออกจากท่าเรือสุปารกะ ไปถึงกรุงสาวัตถี ท่านกล่าวว่าระยะทางถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์เข้าไปเพียงพักคืนเดียวในระหว่างทางเป็นการเดินที่อัศจรรย์มาก ซึ่งว่าตามพระอรรถกถาจารย์และอาจารย์บางพวกกล่าวว่าไปด้วยอานุภาพของเทวดาบ้างบางท่านก็ว่าไปด้วยอานุภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง เป็นอันว่าอาจารย์ทั้งสองฝ่ายก็คงจะเดาๆกันนะ นี่ถ้าไม่เดาก็คงพูดแบบเดียวกันก็ช่างเอาเถอะเดาหรือไม่เดาก็ช่างเป็นอันว่าทางร้อยยี่สิบโยชน์ท่านเดินเพียงแค่คืนเดียว ในขณะที่ท่านพายะเข้าไปนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปสู่กรุงสาวัตถีเพื่อบิณฑบาต ท่านพายะนั้นจึงถามภิกษุผู้ฉันอาหารเช้าแล้วกำลังเดินจงกรมอยู่ในที่แจ้ง เพื่อต้องการเปลื้องความคร้านทางกายว่าพระคุณเจ้าค่ะ เดี๋ยวนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่ไหน ภิกษุทั้งหลายก็บอกว่าเวลานี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเสด็จเข้าไปในกรุงสาวัตถีเพื่อบิณฑบาต เขายังถามต่อไปว่าแล้วท่านจะ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่าท่านมาจากไหน ท่านพายะหรือทารุจากอินจิริยะ จึงได้ตอบว่าข้าพเจ้าข้าพเจ้ามาจากท่าเรือชื่อว่าสุปารกะ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจึงกล่าวว่าท่านเดินทางไกลมาก เขาบอกว่าข้าพเจ้าออกเดินทางตั้งแต่เย็นวานนี้ค้างคืนหนึ่งคืนเช้าก็มาถึงนี่แหละครับ บรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นท่านจึงกล่าวว่าท่านมาแต่ไกลจงนั่งเสียก่อนพักเสียก่อนล้างเท้าแล้วน้ำมันทาเท้า คือการเท้าแตกจงพักผ่อนให้เหนื่อยหายเหนื่อยเสียก่อนท่านจะได้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลาที่พระองค์ทรงเสด็จมา ท่านทารุจิริยะหรือพายะจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ กระผม ไม่รู้ว่าอันตรายแห่งชีวิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าของกระผม ข้าพเจ้าจะไม่รู้จะไม่ยอมหยุดไม่นั่งในที่ไหน เดินมาแล้วสิ้นระยะเวลาระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์โดยคืนเดียวเท่านั้น ฉะนั้นในเมื่อองค์สมเด็จพระทรงทันอยู่ในเมืองสาวัตถีผมก็จะต้องเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรที่นั่น เมื่อพบแล้วก็จะหายเหนื่อย คำว่าเขาไม่รู้ว่าชีวิตของเขาหรือชีวิตของพระพุทธเจ้า นี่หมายความว่าขึ้นชื่อว่าความตายนี่มันไม่แน่ แต่คืนมานั่งคอยรออยู่เวลานี้มันอาจจะตายไปเสียก่อนก็ได้หรือว่าพระพุทธเจ้าอาจจะนิพพานไปก่อนก็ได้ความคิดของเขาอย่างนั้น นี่ความเด็ดเดี่ยวความจริงใจและมีอารมณ์เนื่องโดยมรณานุสติกรรมฐานของท่านมีเป็นปกติ จำไว้ด้วยนะ ว่าการคิดอย่างนี้เป็นปัจจัยให้บรรลุอรหันต์ง่าย ในการนั้นท่านพายะนั้นได้กล่าวอย่างนั้นแล้ว ก็มี ทีท่าเร่งร้อนก็รีบพูดกันง่ายๆภาษาวลีท่านชักจะยุ่งๆเหมือนกัน รีบเข้าไปในเมืองสาวัตถี เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังบิณฑบาตอยู่ จึงเข้าไปใกล้ถวายบังคมองค์สมเด็จพระบรมครู แล้วจึง ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ที่ระหว่างถนนที่ท่านเดินไปจับที่ข้อพระบาททั้งสองแน่น กราบทูลอย่างนี้ว่าพระเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ด้วย ขอพระสุคตจงทรงแสดงธรรมอันเป็นที่พึ่งเพื่อเป็นประโยชน์สุขแก่ข้าพระพุทธเจ้าเด็ดเถิดพระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทรงห้ามเขาว่าพายะ ไม่ใช่การก่อนเรา เป็นผู้เข้ามาอยู่ในระหว่างในในเวลาที่บิณฑบาต พายะฟังองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถแล้วจึงกราบทูลว่าพันเตข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ขอข้าพระพุทธเจ้าท่องเที่ยวไปในสงสารไม่เคยได้อาศัยอาหารคือคำข้าวเลยหรือ ข้าพระองค์ไม่รู้จักอันตรายแห่งชีวิตของข้าพระองค์ที่หมายความว่าข้าพระองค์จะตายเมื่อใดก็ไม่ทราบ พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดกรุณาทรงแสดงธรรมเถิดพระเจ้าข้า แม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะห้ามเป็นวาระที่สองเขาก็ไม่ยอมปฏิบัติตาม อยากขอให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้ได้ ในขณะที่เขาอยู่ใกล้องค์สมเด็จพระจอมไตรปรากฏว่าธรรมปีติเกิดกับเขาอย่างมากมีกำลังหนัก แม้ฟังธรรมก็จะไม่อาจแทงตลอดของจริงได้มีองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารภ ว่าปีติของแกมากเหลือเกินถ้าฟังธรรมตรงนี้แล้วก็เวลาที่ปีติมากอาจจะฟุ้งเกินไป องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงยับยั้งไว้ก่อนให้เขาตั้งอยู่ในอุเบกขาอารมณ์เสียก่อน แม้ความกระวนกระวายของเขามีกำลัง เขาไม่สามารถจะบรรลุได้เพราะเหตุนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาปรารภว่าเขามาถึงร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์เป็นทางหนัก การยับยั้งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายับยั้งอยู่ชั่วขณะหนึ่งเห็นจิตใจเขาพอสบาย องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงตรัสว่าพาหิยะเพราะเหตุฉะนั้นเธอจึงศึกษาในศาสนานี้ว่า เมื่อเราเมื่อรูปเราได้เห็นแล้ว รูปจากเพียงแต่เพียงแค่เราเห็นเท่านั้น หมายความเราเห็นรูปแล้วจงโยนอย่าสนใจรูปเอาแต่เพียงแค่เห็นเท่านั้นอย่าใจเข้าไปติด นี่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรเทศเพียงเท่านี้ก็ปรากฏว่าท่านพายะกำลังฟังคำสั้นๆอยู่นั่นเอง ก็สามารถทำอาสวะกิเลสให้หมดไปเป็นสมุจเฉทประหารเป็นพระอรหันต์พร้อมไปด้วยปริสัมภิทาญาณ ในขณะนั้นนั่นเองเขาทูลขอบรรพชากับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ถูกตรัสถามว่าบาตรจีวรของเธอครบแล้วหรือ เขากราบทูลว่ายังไม่มีพระเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงไปหาบาตรจีวรมา เป็นอันว่ามีความอยู่ว่าเมื่อพระพายะสมัยก่อน เป็นพระ เวลามีผ้าห่ม เขาก็ไม่ยอมจะมาสงเคราะห์กับบรรดาภิกษุสมณเณรที่ว่าภิกษุสมณเณรทั้งหลายถ้าจะต้องหาผ้าห่มมาเอง ไม่ยอมทำบุญในผ้าด้วยผ้าไตรจีวรในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าจึงไม่ยอมให้อุปสมบทบรรพชาให้ไปหาผ้าเอาเองก็ปรากฏว่าขณะที่ไปก็ถูกนางยักษินี แปลงเป็นวัวขวิดตายสำหรับพระพายะนี้ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระจอมไตร ทรงยกย่องว่าเป็นเลิศในด้านทรงมีความบรรลุเร็วอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องยังไม่จบนักเลยหน่อยหนึ่งเวลาหมดเสร็จแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่รับฟังทุกท่านสวัสดี